กลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการยั่วน้ำลายแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องมานั่งอยู่กับเจ้าของร้านอรรถรสแล้วค่ะ ขอแนะนำนะคะ คุณกนิกาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศร้านนี่แบบแต่งแบบเป็นสวนเป็นบ้านอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะก็
และจริงๆนี่คือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยอยู่นะคะ
ค่ะเราทำบ้านเป็นร้านอาหารค่ะ
เปิดมานานหรือยังคะร้านนี้
ก็ 17 ปีปีนี้ค่ะ
โอ้โหนานเหมือนกันนะคะ 17 ปี
นานมากค่ะ17 ปี
ค่ะเห็นบอกว่าร้านอรรถรสร้านนี้นะคะมีอาหารไทยขึ้นชื่อหลายอย่างเลยทีเดียว
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยได้นำเมนูอาหารของทางร้านเนี่ยไปเข้าร่วมประกวดด้วย ตรงนี้อยาก
ค่ะ
ให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
อ๋อเมนูที่เราส่งประกวดนะคะก็จะมีอยู่2เมนูค่ะที่ได้รับรางวัลนะคะก็คือแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็จะมีขายเป็นเมนูหลักเป็นเมนูประจำวันเลยนะคะและอีกเมนูหนึ่งก็เป็นขนมหวานค่ะคือบัวลอยสามสีค่ะเราได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดอาหารไทยระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ค่ะ ก็ได้รับโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพ พร้อมเงินรางวัล100,000 บาทนะคะ
โอ้โห
เป็นบัวลอยสามสีค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นอาหารไทยขนมไทย
ค่ะเป็นรางวัล ค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศเลยนะคะไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ค่ะก็เป็นราง ค่ะก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในอาชีพของเรานะคะ
เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับร้านนี้นี่ชนะรางวัลชนะเลิศมาแล้วด้วยนะคะแล้วอย่างเมนูที่นำไปประกวดอย่างนี้ต้องมีการคิดเอง
ค่ะ
หรือว่ามีปรับปรุงมาจากสูตรดั้งเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อก็ ค่ะเขาก็จะเป็นโจทย์มาให้ว่า แกงเขียวหวานไก่หรือบัวลอยสามสีใช่ไหมเขาก็ให้เราเริ่มแรกเราเขียนสูตรส่งประกวดไปก่อน
อืมค่ะ
จากนั้น เขาก็จะรวบรวมผู้ที่เข้าประกวดทั่วประเทศคัดเลือกออกมาจำนวนหนึ่งที่จะเข้ารอบ10คนสุดท้าย
ค่ะ
ของการประกวดแล้วจากนั้นก็เป็นการ ปฏิบัติจริงอะค่ะก็ทำให้ดูในช่วงของการประกวด
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างในร้านนะคะเห็นว่ามีอาหารไทยที่ขึ้นชื่อเลย หลากหลายเมนูเลยอย่างที่เด่นๆเลยแบบเป็นพระเอกของร้านนี้คือเมนูอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เป็นนางเอกของร้านนะคะก็อยากจะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะร้านนี้ก็เริ่มต้นจากการ ขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอย่างเดียวนะคะ
อืม
ค่ะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เพียงเมนูเดียวเหรอคะ
ค่ะเริ่มแรกเลยอะค่ะก็จริงๆแล้วเราก็
โอ้โห
ไม่ได้คิดที่จะทำเป็นร้านอาหารจริงๆจังๆนะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านเพื่อให้เด็กๆที่บ้านแบบเฝ้าบ้านแล้วก็ดูแลบ้านไปด้วยแล้วก็ไม่เหงา
ค่ะ
ก็เริ่มจากการขายอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้ เล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขายไปขายมาก็ลูกค้ามากขึ้น ก็เลยกลายเป็นกิจการขึ้นมา
อืม
ค่ะก็เริ่มแรกจากที่บ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าจากอาหารไทยที่ขายอยู่ที่คุณป้ากนิกาบอกไปว่าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเพียงเมนูเดียว
ค่ะ ค่ะ
ที่ขายอยู่แถวบ้านจนตอนนี้เปิดมา17ปีเป็นร้านค่อนข้างจะแบบใหญ่เลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเมนูอาหารเพิ่มเติมด้วย
ค่ะเนื่องจากว่า คนที่เคยดูแลเขาก็ไม่สามารถดูแลได้ด้วยความเสียดายที่ร้านเรากำลังเริ่มเติบโตแล้วดูมีแววของความเติบโต
ค่ะ อืม
พี่ก็เสียดายอะค่ะเดิมพี่รับราชการพี่ก็เลยลาออกจากราชการมาดูแลเอง
ค่ะ
พอมาดูแลเองเนี่ยเราก็เอาหัวใจของเราตอนที่เราทำงานเนี่ยมาใส่ว่าคนชอบทานอะไรบ้าง
อืม
ค่ะก็เลย กลายมาเป็นเมนูที่ร้านก็จะมี เมนูอีสานซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตที่กินไม่รู้เบื่อนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเมนูก็จะเป็นมุมหนึ่งของร้านก็คือจะเป็นมุมอีสานรสแซ่บก็จะมีลาบน้ำตกส้มตำไก่ทอดที่คนชอบทานน่ะ มุมหนึ่งและอีกมุมหนึ่งก็คือมุมขนมจีนสี่ภาค
อืม
สี่ภาคนี้ก็จะมีครบทุกภาคเลยค่ะเหนือนี่ก็จะเป็นน้ำเงี้ยว
ค่ะ
ภาคใต้ก็จะเป็นแกงไตปลาที่เราเลือกสรรมานะแล้วภาคอีสานก็เป็นน้ำยาป่าภาคกลางก็คือก๋วย แกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวที่เราได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เรียกว่าอาหารไทยนี่แบ่งเป็นโซนๆไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นมุมเป็นซุ้มๆเป็นมุมๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะนอกจากอาหารไทยแล้วร้านนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีเมนูสเต็กด้วย
ค่ะก็อันนี้ก็คือ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจแบบครอบครัวนะคะ
อืม
ลูกๆเรียนจบเห็นคุณแม่ทำก็อาจจะนึกอยากทำบ้าง ก็เป็นธุรกิจของลูกชายคนโตนะคะเขาก็เริ่ม ลอง ขายสเต็กดูอะค่ะ
อืม
ค่ะก็
เรียกว่าทั้งอาหารไทยแล้วก็ทั้งสเต็ก
ค่ะ ช่วงเช้าถึงบ่ายก็จะเป็นช่วงของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อืม
นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นหลังจาก6 โมงเย็นไปแล้วเราก็จะ เปลี่ยนเป็น สเต็กเฮาส์นะคะก็จะเป็นเมนูสเต็กก็จะมีหลากหลายค่ะทั้งสเต็กทั้งสลัดสปาเกตตี้มักกะโรนี
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าอาหารไทยทั้งอาหารไทยทั้งสเต็กเนี่ยครอบคลุมเลยอยู่ในร้านอรรถรสร้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะกลางวันก็สั่งได้นะคะสเต็กค่ะ
ค่ะ และยังมีรางวัลมาการันตีความอร่อยของร้านอีกด้วยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้ววันนี้มาถึงร้านแล้วนะคะจะต้องให้สาธิตเมนูเปิดครัวยั่วน้ำลายให้สักหนึ่งเมนูค่ะจะสาธิตเป็นเมนูอะไรดีคะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้อยากจะ มีคนให้ ว่าเป็นสีสันของร้านเป็นเมนูที่เป็นสีสันของร้านนะคะ ก็คือ ส้มตำผลไม้รวมค่ะ
อืม
ค่ะก็เป็นเมนูที่ขายดีเมนูหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็ลูกค้านิยมสั่งเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาของส้มตำผลไม้ของร้านอรรถรสเนี่ยจะหน้าตาแบบขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเมนูเด่นของร้านจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตามไปดูในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายค่ะ เข้าสู่ช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเรามายืนอยู่กับแม่ครัวประจำร้านอรรถรสเลยค่ะนั่นก็คือคุณอะไรคะคุณป้า
น้องเอค่ะ
น้องเอนะคะสวัสดีค่ะโอ้โหอันนี้เป็นแบบมือเอกของร้านเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูส้มตำผลไม้ของร้านอรรถรสกันก่อนอื่นต้องถามคุณป้ากนิกาต่อว่าเราจะต้องเตรียมส่วนผสมผลไม้อะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ส้มตำผลไม้ที่ร้านนะคะเราจะเน้นผลไม้ไทยทั้งหมดนะคะก็จะมีมะม่วง
ค่ะ
ชมพู่ฝรั่งสับปะรดองุ่นดำแล้วก็มะเขือเทศราชินีนะคะ แล้วส่วนผสมของเครื่องปรุงก็จะเป็น เครื่องปรุงส้มตำธรรมดานี่เองค่ะ
และเห็นว่าจะมีน้ำอีกอันนึงอันนี้
ค่ะ ก็น้ำปรุงค่ะนี่อันนี้น้ำปรุง
ค่ะ
น้ำปรุงนี่ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บมะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ
อันนี้คือทางร้านปรุงมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะและสังเกตว่าผลไม้เนี่ยจะค่อนข้างสดมากๆเลยแล้วก็การหั่นเนี่ยก็จะแบบมีลวดลายด้วย
ค่ะ ค่ะก็เน้นความพิถีพิ
ตรงนี้เน้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เน้นความสวยงามพิถีพิถันค่ะ
ผลไม้นี่สดใหม่ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะทุกวันค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องเอเริ่มทำเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะเราก็มี กระเทียมและก็พริกนะคะ
อันนี้ทางร้านเน้นแบบรสจัดไหมคะสำหรับส้มตำ
ค่ะส่วนอาหารที่ร้านส่วนใหญ่จะรสเข้มค่ะรสืจัดรสเข้มนะคะค่ะแล้วก็ตามด้วยผลไม้ทั้งหมดนะคะ
อ ม
ก็มีมะม่วง
Love, you're so distracting. Am I overreacting for feeling this way? And ever.
อันนี้เราก็เลือกสีสันนิดนึง
อืมค่ะ
ค่ะชมพู่เราก็เลือกชมพู่สีแดงเพื่อให้ดูมีสีสันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝรั่ง
แล้วอย่างส้มตำผลไม้ของทางร้านเนี่ยค่ะไม่ต้องใส่แบบพวก เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคะปูหรืออะไรอย่างงี้ไม่ต้องเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะก็เราจงใจที่อยากจะให้เป็นเมนูสำหรับคนที่
อื ม
ทานเจหรือไม่ก็แบบมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สังเกตสีของผลไม้จะสดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปรุงนะคะ
ค่ะ
Permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control.
ก็ตักใส่จาน มาแต่งเรา
น่าทานจังเลยนะคะเนี่ยสีสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่งค่ะ
อืม ไม่อ้วนด้วยนะคะเมนูนี้
ค่ะ เป็นเหมาะสำหรับ ลดน้ำหนักเป็นเมนูลดน้ำหนักสาวๆจะสั่งบ่อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะโอ้โฮเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูส้มตำผลไม้ของร้านอรรถรสค่ะคุณผู้ชมโอ้โฮหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยสีสันก็สวยด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะต้อมคุณป้าแล้วก็น้องเอนะคะขอตัวไปพักชมโฆษณากันสักครู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพร้อมกับเมนูยั่วน้ำลายบนโต๊ะอีกเพียบเลยทีเดียวค่ะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
So I fell into your hands and I don't know where we'll end. I'm just going with the flow. Love, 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 love.
Some days I want to run away. This feels so perfect, it's breaking my heart. Yeah, we could stay here happy. After summer, be two worlds apart.
Your love's a permanent distraction, a perfect.